ถึงเวลาที่ลิลลี่ไทยจะได้เฉิดฉายแล้วนะคะ อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะคะว่าซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสามเนี่ย จะมีรอบปฐมทัศน์เดิน red carpet ในวันที่ สิบ ที่ แอล เอ นะคะ แต่วันนี้นะคะเป็นโชคดีของลิลลี่ไทยเลยนะคะ Stream on Max ของประเทศไทยนะคะ ได้ประกาศว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาจะมีการเปิดตัวซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสามในรอบปฐมทัศน์และมีการเดิน red carpet ในวันที่ สิบสี่ กุมภาเช่นกันค่ะ แล้วลิลลี่ไทยนะคะลุ้นรับสิทธิ์เข้าร่วมในโซนแฟนคลับที่จะได้สัมผัสกับประสบการณ์การเดินพรมแดงของทีมนักแสดง และแขกจาก The White Lotus ในวันที่ สิบสี่ กุมภานี้ค่ะ และทุกคนคะเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมมันเป๊ะปังมากนะคะ ผู้ร่วมกิจกรรมต้องมีสัญชาติไทยและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นยังไงคะ สงวนสิทธิ์ไปให้กับลิลลี่ไทยโดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนไปร่วมไปเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะแปะเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมอะไว้ตรงเมนด้านล่างนะคะเราจะฝันได้ไหมคะว่าอยากให้ลิซ่าเนี่ยไปทั้งสองงานเลยทั้งวันที่ สิบ แล้วก็วันที่ สิบสี่ นะคะ อยากเห็นเนี่ยเปิดตัววันที่ สิบ ด้วยนะคะที่ แอล เอ นะ แล้วก็อยากให้ลิซ่าเนี่ยมาเดินพรมแดงวันที่ สิบสี่ ของประเทศไทยอีกทีนึงนะคะเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมแต่ว่ากิจกรรมมันมาขนาดนี้แล้วอะจะไม่มีลิซ่ามันก็ยังไงอยู่นะ หรือว่ายังไงคะทุกคนทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคะคือแบบ อยากเห็นลิซ่าแต่งชุดสวยๆไปเดินพรมแดงอะไรแบบนี้นะคะ อยากเห็นมากๆเลยนะคะ ในฐานะแบบนักแสดงสาว แล้วก็มีเพลงประกอบซีรีส์ The White Lotus ด้วยเฮ้ยเอ๊ะหรือว่ายังไงคะ หรือว่าจะมีการร้องเปิดตัวเพลงนี้ stage แรก comeback stage แรกที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตามกติกาของที่ แอล เอ นะคะ มันจะมี after party ด้วยไง เราก็แอบฝันลึกๆนะคะ ว่าเอ๊ะหรือว่าลิซ่าจะได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ที่นั่นหรือเปล่านะคะ ตื่นเต้นแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าลิซ่าเนี่ยจะมาในลุคไหนนะคะ ทั้งวันที่ สิบ แล้วก็ทั้งวันที่ สิบสี่ ด้วยนะคะ คือแบบจะต้องเป็นตัวแม่ท่านหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ บทบาทใหม่ของลิซ่านะคะ ในการเป็นนักแสดงหญิงนะคะ ในซีรีส์ The White Lotus นะคะอ่ะทุกคนไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะอ่ะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ